สวัสดีค่ะ วันนี้สวนหลังบ้านก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านจะพามาชมพริกที่เหลือนะคะ พริกที่เหลือที่เราเก็บออกไปแล้วบางส่วนเนาะ เก็บออกไปแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าหนาวนะคะ อากาศก็จะเริ่มเย็นๆเนาะ เราก็จะมาดูในกรีนเฮาส์ว่าเราเหลืออะไรบ้าง ข้างนอกเราเหลืออะไรบ้างนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้พริกในกรีนเฮาส์ของเราที่เหลือนะคะ รอให้เขารอให้เขาลูกขนาดนี้ แล้วก็เราจะเก็บออกให้หมดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาตายไปเนาะ อุ้ย อันนี้เริ่มจะเหี่ยว อันนี้โดนโดนหัก ก็จะให้ดูทั่วๆเนาะนี่ ถ้าโดนเหี่ยวๆวันนี้คือไม่ได้น้ำนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเราก็ไม่ได้รดน้ำเท่าไหร่เนาะ ข้างบน อันนี้คือข้างบนนะคะ อันนี้คือข้างล่าง ข้างล่างพริกก็ยังเหลือเยอะนะคะ ยิ่งต้นนี้ย้อยเลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ให้ดู ต้นนี้ก็ยังเหลือนะคะที่ย้อยๆ มาทำคลิปสั้นๆไว้ดูเนาะ ตอนนี้เดือน วันที่สิบเก้าเดือน ตุลาคมนะคะ อากาศหน้าหนาวเข้ามาแล้ว อากาศเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์แรกของตุลานะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาว มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะ ประมาณอาทิตย์แรกนี้เราต้องแยกนะคะ วันนี้เราว่างเราก็จะมาแยกอีก ถ้าไม่ได้ไปไหนเนาะ เราจะมาแยก อันนี้ในกรีนเฮาส์ของเรานะคะ ต้นใบบัวบกก็ยังสวยนะคะ ต้นพริกพวกนี้ก็จะ อันนี้มันตัวอ้วนปุ้มมาก เราจะเอาไว้ทำพันธุ์อยู่เนาะ อันนี้ก็ยังไว้ทำพันธุ์นะคะ พริกนี้เก็บไปแล้ว ส่วนที่ทำพันธุ์ก็มี ส่วนที่เก็บไว้กินก็มีนะคะ อันนี้คือพริกช่อ เพราะว่าเขาเรียกพริกช่อเพราะกิ่งหนึ่งจะเป็นช่อๆแบบนี้เนาะ ช่อออกมาเป็นช่อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่กิ่งนี้จะเป็นช่อๆแบบนี้ อันนี้เรียกพริกช่อ ไม่ชัดโดยตรงนี้นี่ นี่นี่ อันนี้แบบช่อหนึ่งมีตั้งนี่แบบนี้นะคะ อันนี้คือพริกช่อ เราเด็ดลูกแดงๆเขาออกไปแล้วในลูกเหลือลูกเขียวๆ ให้ดูเขาเป็นช่อๆนะคะ อันนี้คือพริกช่อ ใครไม่เคยเห็นพริกช่อเนาะ ก็อันนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้เราก็จะเอาไว้ เผื่อมีคนสนใจเนาะ เราก็จะเก็บไว้ก่อน อันนี้คือต้นวิกนะคะ ไม่ใช่ต้นหัวเสือนะคะ ต้นวิกนะคะ ใครเห็นวิกวาโปลับเป็นยังไง ก็ดม แล้วก็มาดมต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะ มีกลิ่นหอมแก้หวัด ลองแล้วก็ดมสักหน่อย โอ้ยต้นนี้แข็งแรงมากเลย ถ้าต้นเขาแก่แล้วต้นเขาก็จะใหญ่แบบนี้เนาะ ดู เส้นๆเขา ดมสักหน่อยนะ โอ้ยชื่นใจ อันนี้ปลูกไว้ในขอบหน้าต่างนะ จะดีมากเลย ผักกาดพวกนี้เขาจะชอบอากาศหนาวเนาะเพราะได้น้ำอากาศหนาวมาใบมันจะเนี่ยใบมันจะเขียว อันนี้ก็ไม่ตายนะคะพวกนี้ชอบชอบอากาศหนาว อันนี้จะใบจะเหลืองๆคือขาดสารอาหารเนาะลองเทียบ ไหนที่จะเอาไหนไปเทียบให้ สีเขียวกับสีเหลืองก็จะต่างกันเนาะ นี่อันนี้เลยเห็นไหม คะน้าก็จะเขียวเขียวอันนั้นก็จะออกเหลืองๆนะคะนี่เอาไปเทียบให้ดู เมื่อก่อนอันนี้ก็เหลืองๆนะนี่อันนี้ก็เหลืองๆนะทำไมกลับมาเป็นสีเขียวๆก็ไม่รู้พออากาศหนาวมาเป็นสีเขียวเมื่อกี้ดูเป็นเหลืองๆนี่ เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นพริก พริกของเราเพาะเองปลูกเองนะคะ Fire นะคะก็คือเผ็ดระดับสามเม็ดเป็น Fire นะคะ ชื่อพริกเนาะ อันนี้ต้นต้นนี้เราเสียบไว้เสียบยังไงเขาก็ขึ้นเนาะ อันนี้ก็เสียบเองปลูกเองมันเป็นพุ่มเล็กๆเราก็เลยเอามา เก็บไว้ตอนแรกเราจะเอาทิ้งแล้วก็มาเสียบเสียบไว้เขาก็ขึ้นนะคะพริกนี้ อันนี้คือ ข้างหลังก็จะเป็น กระถิน ข้างหลังนี่จะเป็นกระถินสเปนนะคะผักกระเฉดหรือต้นกระถินนะกระถินสเปนนะคะอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้าในบ้านหรือจะเอาไว้ข้างนอกเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบหนาวหรือไม่ชอบหนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเรารอดูลองดูอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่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 ปรับ ยังไม่ปรับสภาพเขาให้มากกว่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในหนาวขนาดนี้ได้เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่นะคะถ้าเขาอยู่ไม่ได้จริงเราจะเอาเข้าบ้านหนึ่งต้นเนาะ หนึ่งหนึ่งกระถางอย่างเงี้ยหนึ่งกระถางก็สามต้นแล้วนะ เราจะทนุถนอมสักต้นหนึ่งค่ะแต่ว่าเราจะลองข้างนอกก่อน อันนี้คือถ้าหนาวมาลบติดลบเขาตายนะคะใบบัวบกติดลบเขาตายอยากที่จะทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นคลิปสวนหลังบ้านที่ประเทศอังกฤษนะคะเราก็จะมาพูดมาคุย มาแชร์ประสบการณ์ในแต่ละวันของเรานะคะใครที่ทำใครที่ติดตามช่องของเราเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกมะกรูดอันนี้ก็ติดลูกให้ตั้งสามสี่ลูกเนาะห้าลูกแล้วมั้งแต่มันร่วงไปแล้วมั้งก็มีอันนี้เหลือสามลูกใหญ่ๆนะคะ สามลูกใหญ่ๆข้างล่างอ่ะมันร่วงไปแล้วอูหนูข้างนู้นต้องมีสี่ลูกยังไม่ร่วงแต่ว่าได้ห้าลูกคือเท่าไหร่นี่แหละแต่ข้างล่างนู้นเห็นอีกลูกหนึ่งตรงนู้นตรงนู้น มันบังอันนี้สามลูกข้างบน ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับ ต้นมะกรูดบ้านเรากินไม่ไม่เหมือนมะกรูดบ้านเราเนาะที่นี่แดดมันอ่อนพอแดดมันอ่อนเสร็จกลิ่นมันก็จะอ่อนๆกลิ่นมันเหมือนส้มเขียวหวานมากเลย อันนี้ที่เราแยกนะคะที่เราเคยทำคลิปไปแล้วเราแยกคะน้าไว้ คะน้าก็จะสวยงามพอแยกมาเป็นต้นเดี่ยวคะน้าจะสวยมากเลยนะคะอันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรมีคนเขาให้มาเนาะดูเขาจะเป็นดอกอย่างเงี้ย เห็นไหมเขามีดอกนี้ ดอกนี้ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ปลูกปีแรกก็ไม่เป็นไรก็ปลูกไว้ดูสวยงามดีแล้วก็กินได้ด้วย แต่เขาเขียนว่าเป็นคะน้าเห็ดหอมพันดอกอะไรไม่รู้ ไอ้ไม่รู้เอาเอาซองเขาทิ้งไปหรือยังเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยงามนะนี่ยังไม่ได้แยก ต้องแยกให้เขาต้นเดี่ยว แยกเขาต้นเดี่ยวนี่ก็เต็มเต็มกระถางเลยเนาะเอ้ยเต็มกรีนเฮาส์เลยนะ ได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ อันนี้คือ เห็นไหมตอนแรกที่เราบอกใบเขาเหลืองๆพอเรามาใส่กระถางเขาก็เริ่มใบเขียวขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มันเขียวขึ้นมาเองพอเจอหน้าหนาว อันนี้ก็ต้องแยกนะคะ อันนี้สองต้นนี้ก็ต้องแยกแล้วว่างๆเรามาแยกเนาะอันนี้ไม่อยากจะเข้าบ้านเลยแต่ว่ารอดูก่อน อันนี้เป็นใบชะพู ใบชะพูนี่ก็รอดูก่อนนะว่าจะเอายังไงจะเข้าบ้านดี หรือจะเอาไปข้างนอกดีนะคะ ใบชะพูเรามีอยู่กระถางหนึ่งพี่เขาให้มา ขอให้เขารอดนะกำลังสวยด้วยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ แต่กำลังสวยงามมากเลย อยากเอาเข้าบ้านก็อยากเอาเข้านะแต่ว่ากระถางเขาใหญ่ กระถางเขาใหญ่จะทำยังไงดี ใบชะพูเรา หรือว่าจะห่อเขาไว้ดีๆเนาะเพราะหน้าหนาววันไหนที่อากาศติดลบเราจะเอาพลาสติกมาห่อหนาๆก็ไม่แน่นะ ห่อหนาๆแล้วค่อยระบายอากาศเขาออกไปเดี๋ยวเราหาวิธีนะคะ หาวิธีเขาก่อน แล้วปลูกพวกนี้เราจะให้ดูข้างหลังก็คือ ปลูกไว้กินหน้าหนาวนะคะพวกนี้ อันนี้คือผักกาดหินปลูกไว้กินหน้าหนาวนี่เลยผักกาดหินเรา ผักกาดหินกับวันนี้เรากำลังแยกอยู่แต่เราแยกไม่เสร็จสักทีนะคะ เราแยกอันนี้อยู่เราไม่ไม่เสร็จสักที นี่เลยนี่เลยแยกไม่เสร็จสักทีในกรีนเฮาส์ก็จะอยู่ประมาณนี้พริกนี้ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยมีคนสั่งจองด้วยนะคะเราเก็บไปกินเองด้วย ต้นใหญ่มากเลยเพราะที่เขาสั่งไม่ใช่อะไรนะมันเป็นพริกมันเป็นพริกไอ้ลูกเหมือนลูกชุบนะคะแล้วต้นเขาสูงใหญ่ดูต้นสูงใหญ่มากเลย ดูต้นเขานั้นกระถางนี้ก็หนึ่งฟุตละ จะสูงขึ้นไปอีก นี่นะคะ สูงมากแล้วก็จะถ้าอยู่ประเทศไทยเนาะนี่จะออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะคะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยไม่มีสิ้นสุดถ้าไม่หนาว อยู่ไปเป็นปีๆสองสามปีเลยนะคะนี่ ต้นนี้ใหญ่มากเลย ดูข้างหน้าเขาจะสวยๆเห็นไหม นี่ ข้างหน้าเขาก็จะสวยๆ อันนี้ในกรีนเฮาส์เนาะ นี่ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกที่รอให้เขาเหลืองสุก ให้เขาเม็ดสีส้มนะคะเม็ดสีขาวเม็ดสีขาวกินอร่อยแต่เวลาไปแช่มันจะเป็นใสๆมันเลยดูไม่น่ากินมันไม่ใช่พริกเขียวเนาะเราก็เลยจะปล่อยให้เขาเหลือง เราจะเก็บไปแต่นี่ก็จะตายเดือนธันวานะคะไม่เป็นไรก็ปล่อยเข้าไปอย่างนี้ก่อน ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆน่าเสียดายนะพริกเนี่ย พูดถึงพริกนี่น่าเสียดายมากเพราะว่ามันจะออกออกมันจะทอดออกดอกออกลูกตลอดนี่เห็นไหม ข้างล่าง ก็ยังสวยงามอยู่นะพริกบ้านเรา เสียใจยังไงก็ต้องทำใจนะคะ ต้องปล่อยเขาไป อันนี้คือพริกบ้านเราใบบัวบกเหมือนกันใบบัวบกไม่เป็นไรเพราะว่าเขาจะมีลูก มีเมล็ดร่วงกระถางนี้ก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่ากระถางนู่นนี่หนึ่งสองสามกระถางตรงนี้ นี่กระถางนี้ อันนี้เม็ดร่วงขึ้นมาใหม่นะ ยังไม่ได้กินเลย เม็ดร่วงขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ห่วงเท่าไรใบบัวบก เรามีประสบการณ์แล้ว ฝั่งนี้เป็นน้องเขาเอามาเลี้ยงกลับไทย เดี๋ยวเขากลับมาก็แบ่งให้เขานะคะ แยกต้นแยกอะไร ก็จะแบ่งกันเนาะ นี่มันแตกออกมา มันแตกออกมานะคะ นี่ใครเห็น แตก อันนี้ต้นนี้เหมือนกันไม่รู้ต้นอะไร เขาจะเลี้ยงให้เป็นต้นเล็กๆ ทำไมเราเลี้ยงแล้วต้นมันโตขึ้นมาก็ไม่รู้ เราจะไม่ยอมรดน้ำใส่ปุ๋ยเขาเลยนะ เพราะว่าต้นเขาโตเกิน นี่นะคะ ใครที่ชอบต้นไม้ก็ประมาณนี้ เป็นต้นฟอกอากาศ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร ต้นเงินหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ที่แน่ๆต้นเงินเนี่ย ต้นนี้ ที่แน่ๆคือเรามีต้นเงินอยู่ตรงนี้ด้วย นี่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  มีสองกระถางซื้อมาปอนด์นะ ซื้อมาปอนด์กว่าๆสองกระถางเราจะเลี้ยงแบบทนุถนอมมากเลย ต้นเงินเรา สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้ตรงนี้เนาะเราดูรอบๆแค่รอบในกรีนเฮาส์ของเรา ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าสวนหลังบ้าน จะเอาลงอะไรในกรีนเฮาส์หรือลงอะไรในสวนหลังบ้านให้ดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเราถ้าชอบชีวิตบ้านๆอยู่ในสวนนะคะ ใช้ชีวิตในอังกฤษแล้วอยู่บ้านๆเหมือนบ้านเราเนาะเหมือนบ้านนอกเราที่ไทยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ